สวัสดีทุกคนนะครับก็จะมาพบกับ First Physics เองเหมือนเดิมนะครับ อันนี้จะพามาดูในแบบฝึกหัดที่ สองจุดสอง นะครับ เรื่องการเคลื่อนที่แนวตรง ตามรูปนะครับกอไก่ก็ถามว่าที่เวลา หนึ่ง วินาทีถึง สาม วินาทีเนี่ยนะครับเขาให้หาการกระจัดแล้วก็หาระยะทางนะครับ โดยที่การกระจัดสัญลักษณ์ของเราจะกลายก็คือ s vector ถูกไหมระยะทางคือ s เฉยๆนะครับ การกระจัดคืออะไรการกระจัดก็คือ อ่า ระยะทางระยะห่างจากจุดเริ่มต้นนะครับไปยังจุดสุดท้าย โดยนะครับถ้าเราจะหาการกระจัดนะครับ เราจะเอา เอส สอง เนี่ยนะครับลบออกจาก เอส หนึ่ง หมายความว่าเราจะเอา ดูว่าจุดสุดท้ายเนี่ยนะครับมันคือเท่าไหร่แล้วก็เอาลบจากตำแหน่งเริ่มต้นนะครับว่ามันคือเท่าไหร่นะครับ โดยครูจะหากอไก่ก่อนนะครับก็คือที่เวลา หนึ่ง วินาทีถึง สาม วินาที เวลา หนึ่ง วินาทีอยู่ไหนก็ดูตรงนี้นะครับ ส่วน สาม วินาทีอยู่ตรงนี้นะครับนั่นหมายความว่าถ้าเราจะหาการกระจัดของข้อกอไก่นะครับ ก็ดูนะครับที่ สาม วิเนี่ยนะครับก็คือการกระจัดช่วงสุดท้ายนี่นะครับคือบวกแปดถูกไหมก็ตั้งเป็นบวกแปดนะครับลบออกจากที่ตำแหน่งเริ่มต้นนะครับก็คือตำแหน่งเริ่มต้นคือลบแปดเพราะฉะนั้นการกระจัดของเรานะครับจะหาได้ก็คือตำแหน่งสุดท้าย คือบวกแปดเมตรถูกไหมลบออกจากตำแหน่งเริ่มต้นนะครับคือลบแปดเมตรก็จะกลายเป็นบวกแปดลบลบแปดซึ่ง ลบลบเป็นบวกนะครับเป็นการกระจัดของเราในข้อกอไก่จะมีค่าเท่ากับ สิบหก เมตรนั่นเอง อ่ะทีนี้ดูทิศทางนะครับ ก็ดูตามเครื่องหมายนะสิบหกมันเป็นบวกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นทิศทางมันจะอยู่ในทิศบวก x นะครับดูตามเครื่องหมาย อ่ะเสร็จแล้วนะครับอ่าการกระจัดต่อมาระยะทางนะครับ ระยะทางของข้อกอไก่นะ ก็มันเป็นเส้นทางการเคลื่อนที่ทั้งหมดนะครับก็ จากลบแปด ไปบวกแปดมันก็มีค่าเท่ากับการกระจัดใช่ไหมก็คือสิบหกเมตรเลยครับ เพราะฉะนั้นข้อกอไก่นะครับการกระจัดก็คือสิบหกเมตรส่วนระยะทางก็คือสิบหกเมตรเช่นเดียวกัน ต่อมามาดูข้อขอไข่ ข้อขอไข่นะครับการกระจัดก็หาได้จากเอาตำแหน่งเริ่มต้นโทษทีเอาตำแหน่งสุดท้ายนะครับลบออกจากตำแหน่งเริ่มต้นทิศทางก็ดู ทิศที่จุดสุดท้ายนะครับเอ้ยโทษทีทิศทางดูที่ จุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้ายนะครับ อ่ะเรามาดูขอไข่เขาถามหาเวลาที่ศูนย์วินะครับถึงสามวิ ศูนย์วิอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็สามวิอยู่นี่แน่นอนว่าศูนย์วินะครับหมายความว่าตอนแรกนะครับรถอยู่นี่ครับ มันจะเคลื่อนที่ไปทาง แกนลบ x ก่อนนะครับมาที่หนึ่งวิธีก่อนจากนั้นมันจะเคลื่อนที่นะครับ ไปหาเวลาสามวินาทีตรงนี้ โอเคเพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นนะครับคือจุดนี้ครับจุดสุดท้ายคือจุดนี้ กูใช้จุดเริ่มต้นนะครับเป็นจุดที่หนึ่ง จุดสุดท้ายเป็นจุดที่สองเพราะฉะนั้นการกระจัดเราจะเอาตำแหน่งสุดท้ายลบออกจากตำแหน่งเริ่มต้นนะครับซึ่งแน่นอนตำแหน่งตำแหน่งสุดท้ายคือแปดนะครับบวกแปด ลบออกจากตำแหน่งตำแหน่งเริ่มต้นนะตำแหน่งเริ่มต้นคือลบสี่ครับ การกระจัดของเราก็จะมีค่าเท่ากับสิบสองเมตรนั่นเอง ก็ส่วนทิศทางนะดูตามเครื่องหมายนะครับเครื่องหมายของการกระจัดตรงนี้มีค่าเป็นบวก เพราะฉะนั้นทิศทางของการกระจัดจะอยู่ในทิศบวก x ตอบเลยแล้วกันครับทิศบวก x ข้อกอไก่ก็เช่นเดียวกันครับเครื่องหมายมันเป็นบวกก็อยู่ในทิศบวก x เช่นเดียวกัน อ่ะ มาดูขอไข่ต่อนะครับขอไข่เราจะมาหาระยะทางของข้อขอไข่ S เฉยๆนะครับระยะทางก็คือเส้นทางการเคลื่อนที่ ทั้งหมดนะไม่ต้องไป ไม่ต้องไปดูเครื่องหมายนะครับเพราะว่า ระยะทางเป็นปริมาณสเกลาร์แน่นอนว่า จากศูนย์วินาทีใช่ไหมครับ จากศูนย์วิ ไปยังหนึ่งวิก่อนนะครับแน่นอนว่าระยะทางตัวนี้นะครับจากลบสี่ ไปยังลบแปดมันห่างกันเท่าไหร่ ห่างกันสี่ถูกไหม ห่างกันสี่นะครับไปบวกกับ ที่ เวลาหนึ่งวินะครับมาหนึ่งวิเลยนะ อ่า หนึ่งวิไปยังสามวินะครับก็จากลบแปดไปยังบวกแปดมันห่างกันเท่าไหร่ห่างกันสิบหกเพราะฉะนั้น ระยะทางของเราจะมีค่าเท่ากับยี่สิบเมตรครับ ดูดีนะระยะทางนับเส้นทางการเคลื่อนที่ทั้งหมดนะครับก็ไปทาง อ่าหนึ่งวิก่อนแล้วก็ไปยังสามวินะครับก็คือเอามาบวกกันทั้งหมดเลยแต่การกระจัดเราจะนับแค่จุดจากจุดเริ่มต้นนะครับไปยังจุดสุดท้ายนะครับคือตรงนี้นะครับการกระจัด โอเค อันนี้เป็นแบบฝึกหัด สองจุดสอง นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปพอเท่านี้นะครับขอบคุณครับ